เราไม่เข้าใจว่ามึงมีปัญหาอะไรวะ ฉันไม่เข้าใจ คำพูดนี้ไม่เกินจริง ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เวลาที่เราดีเราก็ดีดี เวลาที่มีใครอยากจะมามีไฟกับเราเนี่ย เราก็พร้อมที่จะรบได้ มาดูประโยคภาษาสวีเดน ถ้าเกิดมีใครบางคนทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจเนื่องจากว่าเขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจว่ามึงมีปัญหาอะไรวะ ฉันไม่เข้าใจ และเราอยากจะถามว่ามีปัญหาอะไร ไม่เห็นเข้าใจเลย มีปัญหาอะไรเนี่ย ให้ถามแบบนี้ได้นะคะ แต่เวลาที่คุณพูดขอให้คุณควบคุมสติอารมณ์ตัวเองก่อน แล้วก็พูดกับเขาว่า Vad är problemet? Vad är problemet? พูดเร็วๆก็เป็น Vad är problemet? มีปัญหาอะไร ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย Jag fattar inte. Vad är problemet? Jag fattar inte. มีปัญหาอะไร ไม่เห็นเข้าใจเลย Vill du snacka om det? Vill du snacka om det? คุณอยากพูดคุยเรื่องนี้ไหม สิ่งสำคัญคือเราควรจะควบคุมอารมณ์ตัวเราเองก่อน ถ้าเขาพร้อมไฟมาแล้วเราคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องควบคุมสถานการณ์นี้แล้ว ควบคุมอารมณ์และสติตัวเองก่อน แล้วเวลาที่พูดก็ให้พูดอย่างชัดเจน ถ้าเวลาที่เราพูดเราสามารถควบคุมอารมณ์และสติของเราได้ เราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยติดตามเพจครูบีบีเลยสามารถกดติดตามได้ที่เพจครูบีบี Bibbi in Sweden ค่ะ